พราหมณ์ความยินดีต่อการบำเรอแห่งมาตุคามนี้จัดเป็นความขาดบ้างความทะลุบ้างความด่างบ้างความพร้อยบ้างของพรหมจรรย์ พราหมณ์สมณะหรือพราหมณ์นี้เรากล่าวว่าเขาประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ประกอบด้วยเมถุนสังโยชน์ย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะ ไปยันใหญ่ เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ 2. พราหมณ์อีกประการหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญญาตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ หาได้ถึงซึ่งความร่วมรักกัน2 ต่อ 2กับมาตุคามไม่เลย แม้การลูบคำ ละไว้ของมาตุคามก็มิได้ยินดี ก็แต่ว่ายังกระซิกกระซีเล่นหัวและยังล้อเลียนกับมาตุคามอยู่เขายินดีต่อการกระซิกกระซีเป็นต้นนั้น ละไว้ เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ 3. พราหมณ์อีกประการหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญญาตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบหาได้ถึงความร่วมรักกัน2 ต่อ 2กับมาตุคามไม่เลย แม้การลูบคำละไว้ของมาตุคามก็มิได้ยินดีทั้งไม่กระซิกกระซีไม่เล่นหัวไม่ล้อเลียนกับมาตุคาม ก็แต่ว่ายังชอบเพ่งดูตา ต่อตาของมาตุคามเขายินดีต่อการเพ่งดูนั้นละไว้ เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ 4. พราหมณ์อีกประการหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ละไว้ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกัน2 ต่อ 2กับมาตุคามไม่เลย แม้การลูบคำละไว้ของมาตุคามก็มิได้ยินดีทั้งมิได้กระซิกกระซีเล่นหัวทั้งมิได้ล้อเลียนกับมาตุคามทั้งไม่ชอบเพ่งดูตาต่อตาของมาตุคาม ก็แต่ว่ายังชอบฟังเสียงของมาตุคามผู้หัวเราะอยู่ก็ดีพูดอยู่ก็ดีร้องเพลงอยู่ก็ดีร้องไห้อยู่ก็ดีภายนอกฝาหรือภายนอกกำแพงก็ตามเขายินดีต่อเสียงนั้นละไว้ เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ 5. พราหมณ์อีกประการหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ละไว้ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกัน2 ต่อ 2กับมาตุคามไม่เลยแม้การลูบคำละของมาตุคามก็มิได้ยินดีทั้งมิได้กระซิกกระซีเล่นหัวทั้งมิได้ล้อเลียนกับมาตุคามทั้งไม่ชอบเพ่งดูตาต่อตาของมาตุคามทั้งไม่ชอบฟังเสียงมาตุคามผู้หัวเราะอยู่ก็ดีพูดอยู่ก็ดีร้องเพลงอยู่ก็ดีร้องไห้อยู่ก็ดีภายนอกฝาหรือภายนอกกำแพงก็ตาม ก็แต่ว่ายังระลึกถึงซึ่งการหัวเราะและการพูดจาและการเล่นหัวกับมาตุคามในกาลก่อน เขายินดีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในกาลก่อนนั้นละไว้ เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ 6. พราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ละไว้ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกัน2 ต่อ 2กับมาตุคามไม่เลย แม้การลูบคลำของมาตุคามก็มิได้ยินดี แม้การหัวเราะการพูดเล่นหัวกับมาตุคามในกาลก่อนก็มิได้ระลึกถึง ก็แต่ว่าเขาเห็นคฤหบดีหรือบุตรของคฤหบดีถูกบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้า อย่างเอิบอิ่มเพียบพร้อม เขายินดีต่อการบำเรอนั้นละไว้ เรากล่าวได้ว่าเขาย่อมไม่พ้นจากทุกข์ 7. พราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ละไว้ หาได้ถึงซึ่งความร่วมกัน2 ต่อ 2กับมาตุคามไม่เลย ละไว้ หาได้เห็นคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้ถูกบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้าอย่างเอิบอิ่มเพียบพร้อมแล้วยินดีไม่ ก็แต่ว่าเขาประพฤติพรหมจรรย์โดยปรารถนาเป็นเทพนิกายเราใดเราหนึ่งว่าเราจักเป็นเทวดาหรือเทพเจ้าตนใดตนหนึ่งด้วยศีลอันนี้ด้วยพจน์อันนี้ด้วยตบะอันนี้หรือด้วยพรหมจรรย์อันนี้เขายินดีปรารถนาต่อความเป็นเทพนั้นและย่อมถึงซึ่งความปลาบปลื้มด้วยความเป็นเทวดานั้น พราหมณ์ความยินดีด้วยความเป็นเทวดาแม้นี้จัดเป็นความขาดบ้างความทะลุบ้างความด่างบ้างความพร้อยบ้างของพรหมจรรย์ฉะนี้แล นักศึกษาพึงทราบว่าภาวะที่ศีลขาดเป็นต้นท่านสงเคราะห์ ด้วยความแตกต่างซึ่งมีลาภเป็นต้นเป็นเหตุอย่างหนึ่ง ด้วยเมถุนสังโยชน์7ประการอย่างหนึ่งด้วยประการดังพรรณนามาฉะนี้ วิสัชนาปัญหาข้อที่7ความผ่องแผ้วของศีล ก็แหละภาวะที่ศีลไม่ขาดเป็นต้นท่านสงเคราะห์ด้วยความไม่แตกวงเล็บขาดวงเล็บปิดแห่งสิกขาบททั้งหลายโดยสิ้นเชิงหนึ่ง ด้วยการกระทำคืนสิกขาบทที่ทำคืนได้ซึ่งแตกวงเล็บขาดวงเล็บปิดแล้วหนึ่ง ด้วยความไม่มีเมถุนสังโยชน์7ประการหนึ่งด้วยข้อปฏิบัติอื่นๆคือความไม่เกิดขึ้นแห่งบาปธรรมทั้งหลาย มีอาทิเช่นความโกรธความผูกโกรธความลบหลู่ความริษยาความตระหนี่ ความมารยาความโอ้อวดความหัวดื้อความแข็งดีความถือตัวความดูหมิ่นความมัวเมาความเลินเล่อหนึ่ง ด้วยความบังเกิดขึ้นแห่งคุณทั้งหลายมีอาทิเช่นความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาหนึ่ง จริงอยู่ศีลเหล่าใดแม้ไม่ขาดเพื่อต้องการลาภเป็นต้นก็ดี แม้ศีลที่ขาดไปด้วยโทษคือความประมาทแต่กระทำคืนแล้วก็ดี ศีลที่อันเมถุนสังโยชน์หรือบาปธรรมทั้งหลายมีความโกรธและความผูกโกรธเป็นต้นไม่ได้เข้าไปทำลายแล้วก็ดีศีลเหล่านั้นเรียกว่าไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยโดยประการทั้งปวง และศีลเหล่านั้นแหละชื่อว่าภุชิสะเพราะสร้างความเป็นไทย ชื่อว่าวิญญุปสัทธะเพราะผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญชื่อว่าอปรามัฏฐะเพราะอันตัณหาและทิฏฐิทั้งหลายไม่ถูกต้องแล้ว ชื่อว่าสมาธิสังวัตตนิกะ เพราะยังอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิให้เป็นไปเพราะเหตุนั้นอันภาวะที่ศีลไม่ขาดเป็นต้นนี้นักศึกษาพึงทราบว่าเป็นความผ่องแผ้วของศีลทั้งหลายเหล่านั้น ก็แหละความผ่องแผ้วนี้นั้นย่อมสำเร็จได้ด้วยเหตุสองประการคือด้วยการมองเห็นโทษแห่งศีลวิบัติหนึ่งด้วยการมองเห็นอานิสงส์ของศีลสมบัติหนึ่ง โทษแห่งศีลวิบัติ ในเหตุสองประการนั้นนักศึกษาพึงทราบโทษแห่งศีลวิบัติโดยสุตตันตนัยมีอาทิอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายโทษแห่งศีลวิบัติของภิกษุผู้ทุศีลมี5อย่างเหล่านี้ อีกประการหนึ่งบุคคลผู้ทุศีลเพราะเหตุแห่งความเป็นผู้ทุศีลย่อมไม่เป็นที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้อันเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายไม่พึงพร่ำสอน เป็นผู้มีทุกข์ในเพราะการครหาความเป็นผู้ทุศีล เป็นผู้มีความร้อนใจในเพราะการสรรเสริญของผู้มีศีลทั้งหลาย และเพราะความเป็นผู้ทุศีลนั้นเป็นเหตุย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณหม่นหมองเหมือนผ้าเปลือกไม้ ชื่อว่าเป็นผู้มีสัมผัสหยาบ เพราะนำอบายทุกข์มาให้แก่คนทั้งหลายผู้ถึงซึ่งการเอาเยี่ยงอย่างของเขาตลอดกาลนาน ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณค่าน้อยเพราะ ทำไม่ให้มีผลมากแก่ผู้ที่ตนรับไทยธรรมของเขา เป็นผู้ล้างให้สะอาดได้ยากเหมือนหลุมคูถที่หมักหมมไว้นานปี เป็นผู้เสื่อมจากประโยชน์ทั้งสองเหมือนดุ้นฟืนเผาศพ ถึงแม้จะปฏิญาณตนว่าเป็นภิกษุก็ไม่เป็นภิกษุอยู่นั่นแหละ เหมือนลาที่ติดตามฝูงโค เป็นผู้หวาดสะดุ้งเรื่อยๆไปเหมือนคนมีเวรอยู่ทั่วไปเป็นผู้ไม่ควรแก่การอยู่ร่วมเหมือน กะเรวรากของคนตาย แม้ถึงจะเป็นผู้ประกอบด้วยคุณธรรมมีสุตตะเป็นต้นก็ตามยังเป็นผู้ไม่ควรแก่การบูชาของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายอยู่นั่นเอง เหมือนไฟในป่าช้าไม่ควรแก่การบูชาของพราหมณ์ทั้งหลาย เป็นผู้ไม่ควรในอันที่จะบรรลุธรรมวิเศษเหมือนคนตาบอดไม่ควรในการดูรูป เป็นผู้หมดหวังในพระสัทธรรมเหมือนเด็กจัณฑาลหมดหวังในราชสมบัติ แม้ถึงจะสำคัญอยู่ว่าเราเป็นสุขก็ชื่อว่าเป็นทุกข์อยู่นั่นเทียวเพราะเป็นผู้มีส่วนแห่งทุกข์ ดังที่ตรัสไว้ในอัคคิกะคันธปริยายสูตร จริงอยู่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงประจักษ์แจ้งกรรมและวิบากของกรรมโดยประการทั้งปวงเมื่อจะทรงแสดงทุกข์อันเผ็ดร้อนยิ่ง ซึ่งมีความเป็นผู้ทุศีลนั้นเป็นปัจจัยอันสามารถจะทำความรุ่มร้อนแห่งใจให้เกิด แล้วบันดาลความกระอักเลือดอย่างสดๆให้เป็นไป แม้เพียงแต่ระลึกถึงแก่ภิกษุทั้งหลายผู้ทุศีลมีจิตกำหนัดด้วยความยินดีในสุขอันเกิดแต่การบริโภคเบญจกามคุณ และสุขเกิดแต่การกราบไหว้การนับถือเป็นต้นจึงได้ตรัส พระพุทธโอวาทไว้ดังนี้ อัคคิกะคันธสูตร ภิกษุทั้งหลายพวกเธอเห็นหรือไม่โน่นกองไฟใหญ่ซึ่งติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงอยู่ พวกภิกษุกราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า ตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไรคือการที่ภิกษุพึงเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนกอดกองไฟใหญ่ซึ่งลุกติดเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงอยู่โน่น เป็นสิ่งประเสริฐหรือว่าการที่ภิกษุพึงเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนสวมกอดนางสาวกษัตริย์นางสาวพราหมณ์หรือนางสาวคหบดีผู้มีมือและเท้าอ่อนนุ่มนิ่มเหมือนปุยเป็นสิ่งประเสริฐเล่า พวกภิกษุกราบทูลว่าการที่ภิกษุเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนสวมกอดนางสาวกษัตริย์นางสาวพราหมณ์หรือนางสาวคหบดีผู้มีมือและเท้าอ่อนนุ่มนิ่มเหมือนปุยนุ่นนี้แหละเป็นสิ่งประเสริฐพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าการที่ภิกษุเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนกอดกองไฟใหญ่ซึ่งลุกติดเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงอยู่นู่นนั้นเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายเราจะบอกเธอทั้งหลายจะแนะนำเธอทั้งหลายให้รู้แจ้ง การที่พึงเข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอนกอดกองไฟใหญ่ซึ่งลุกติดเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงอยู่นู้นนี่นั่นแลเป็นสิ่งประเสริฐสำหรับภิกษุนั้นผู้มีศีลเลวมีธรรมลามกมีความประพฤติไม่สะอาดน่ารังเกียจมีการงานเร้นลับไม่ใช่สมณะปฏิญาณว่าเป็นสมณะไม่ใช่พรหมจารีปฏิญาณว่าเป็นพรหมจารีเป็นผู้เน่าในชุ่มโชกไปด้วยกิเลส รกเป็นหยากเยื่อข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าภิกษุผู้ทุศีลนั้นจะพึงเข้าถึงความตายหรือความทุกข์ขนาดปางตายเพราะมีการกอดกองไฟใหญ่นั้นเป็นเหตุก็ตาม ก็แต่ว่าเขาจะไม่พึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเบื้องหน้าแต่กายตายไปเพราะมีการก่อ กองไฟใหญ่นั้นเป็นปัจจัย ครั้นทรงแสดงทุกข์ซึ่งมีการบริโภคเบญจกามคุณอันเนื่องด้วยสตรีเป็นปัจจัยโดยประมาด้วยกองไฟอย่างนี้แล้วจึงได้ทรงแสดงทุกข์ซึ่งมีการกราบไหว้การประนมมือและการบริโภคจีวรบิณฑบาตเตียงตั่งวิหารเป็นปัจจัยโดยประมาด้วยเชือกขนหางสัตว์หอกคมแผ่นเหล็กก้อนเหล็กเตียงเหล็กตั่งเหล็กและหม้อเหล็กทั้งหลายเหล่านี้ว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอสำคัญความข้อนั้นอย่างไรคือการที่บุรุษผู้มีกำลังเอาเชือกขนหางสัตว์ชนิดที่มั่นเหนียวพันแข้งทั้งสองแล้วสีไปมาเชือกนั้นจะพึงตัดผิว ครั้นตัดผิวแล้วจะพึงตัดหนัง ครั้นตัดหนังแล้วจะพึงตัดเนื้อ ครั้นตัดเนื้อแล้วจะพึงตัดเอ็นครั้นตัดเอ็นแล้วจะพึงตัดกระดูกครั้นตัดกระดูกแล้วจะพึงตัดจรดเยื่อกระดูก นี่เป็นสิ่งประเสริฐหรือ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลพึงยินดีการกราบไหว้ของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอ ไปยันใหญ่ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไรคือการที่บุรุษผู้มีกำลังเอาหอกอันคมซึ่งชโลมด้วยน้ำมันทิ่มเข้าตรงกลางอก นี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลยินดีการประนมมือของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอ ไปยันใหญ่ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไรคือการที่บุรุษผู้มีกำลังจะพึงเอาแผ่นเหล็กที่ร้อน ไฟติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงมาหุ้มเข้ากับกายนี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลพึงนุ่งห่มจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธาของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอ ไปยันใหญ่ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไรคือการที่บุรุษผู้มีกำลังเอาคมเหล็กที่ร้อนไฟติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงมางัดปากแล้วพึงใส่ก้อนเหล็กที่ติดไฟ พึงใส่ก้อนเหล็กที่ไฟติดลุกเป็นเปลวมีแสงโชติช่วงเข้าในปาก ก้อนเหล็กที่ร้อนนั้นจะพึงไหม้ริมฝีปากบ้างปากบ้างลิ้นบ้างลำคอบ้างท้องบ้างของภิกษุผู้ทุศีลนั้น พาเอาทั้งไส้ใหญ่ไส้น้อยออกมายังส่วนเบื้องล่างนี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลพึงฉันบิณฑบาตที่เขาให้ด้วยศรัทธาของเหล่ากษัตริย์มหาศาล เหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอไปยันใหญ่ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไรคือบุรุษผู้มีกำลังจับที่ศีรษะหรือที่คอ แล้วพึงให้นั่งหรือให้นอนบนเตียงเหล็กหรือตั่งเหล็กที่ร้อนอันไฟติดลุกเป็นเปลวโชติช่วงอยู่นี่เป็นสิ่งประเสริฐหรือ หรือว่าการที่ภิกษุใช้เตียงหรือตั่งที่เขาถวายด้วยศรัทธาของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอไปยันใหญ่ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นอย่างไรคือบุรุษผู้มีกำลังจะพึงจับทำให้มีเท้าขึ้นเบื้องบนมีศีรษะลงเบื้องล่าง แล้วใส่ลงในหม้อเหล็กที่ร้อนอันไฟติดลุกเป็นเปลวมีโชติช่วง ถูกเขาต้มเดือดพล่านเป็นฟองบางทีก็ลอยขึ้นมาบางทีก็พึงจมลงไป บางทีลอยขวางไปนี้เป็นสิ่งประเสริฐหรือ หรือว่าการที่ภิกษุผู้ทุศีลจะพึงใช้วิหารที่เขาให้ด้วยศรัทธาของเหล่ากษัตริย์มหาศาลเหล่าพราหมณ์มหาศาลหรือเหล่าคหบดีมหาศาลเป็นสิ่งประเสริฐเล่าหนอไปยันใหญ่ เพราะเหตุนั้นนักศึกษาพึงทราบการมองเห็นโทษในศีลวิบัติด้วยการพิจารณามีอาทิอย่างนี้ว่า ความสุขของภิกษุผู้มีศีลขาด ไม่สละกามสุขอันมีผลเป็นทุกข์เผ็ดร้อน ยิ่งกว่าทุกข์ในการกองไฟจักมีแต่ที่ไหน ความสุขในอันยินดีการกราบไหว้ของภิกษุผู้มีศีลวิบัติ ผู้มีส่วนแห่งทุกข์ ยิ่งกว่าทุกข์ในการเสียดสีแห่งเชือกขนหางสัตว์อันมั่นเหนียวจักมีได้อย่างไรเล่า ความสุขในอันยินดีต่อการประนมมือของผู้มีศรัทธาทั้งหลายของภิกษุผู้ไม่มีศีล ผู้มีทุกข์อันมีประมาณยิ่งกว่าทุกข์ เกิดแต่การทิ่มแทงด้วยหอก เหตุไรจึงจักมีได้เล่า ความสุขในการบริโภคจีวรของภิกษุผู้ไม่สำรวมแล้ว ผู้จะต้องเสวยสัมผัสแผ่นเหล็กอันลุกโชนในนรกสิ้นกาลนานจักมีได้อย่างไร สำหรับภิกษุผู้ไม่มีศีล แม้บิณฑบาตจะมีรสอร่อยก็เปรียบเหมือนยาพิษอัน ร้ายแรง เพราะมันเป็นเหตุให้กลืนกินก้อนเหล็กแดงตลอดกาลนาน การใช้เตียงและตั่งของภิกษุผู้ไม่มีศีลจะต้องถูกเตียงและตั่งเหล็กอันลุกโชนเบียดเบียนตลอดกาลนาน แม้เขาจะสำคัญว่าเป็นสุขก็ชื่อว่าเป็นทุกข์ จะน่ายินดีอะไรในการอยู่ในวิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธาสำหรับภิกษุผู้ทุศีล เพราะมันเป็นเหตุให้ต้องตกไปอยู่ในกลางหม้อเหล็กอันลุกโชน พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นครูของโลกได้ตรัสครหาภิกษุผู้ทุศีลว่าเป็นผู้มีความประพฤติน่ารังเกียจรกเป็นหยากเยื่อชุ่มโชกไปด้วยกิเลสลามกและเน่าใน ทุตทุตชีวิตภิกษุผู้ไม่สำรวมนั้นทรงเพศสมณชนแต่ไม่ใช่สมณะพาตนซึ่งถูกโค่นถูกขุดไปอยู่ สัตบุรุษผู้มีศีลทั้งหลายในโลกนี้หลีกเว้นภิกษุผู้ทุศีลใดเหมือน พวกคนรักในการประดับตนหลีกเลี่ยงคูถหลีกเลี่ยงซากศพ ชีวิตของภิกษุผู้ทุศีลนั้นจะประโยชน์อะไร ภิกษุผู้ทุศีลเป็นผู้ไม่พ้นจากภัยทั้งปวงกลับเป็นผู้พ้นจากอธิคมสุขคือสุขอันตนจะพึงบรรลุอย่างสิ้นเชิงเป็นผู้มีประตูสวรรค์อันถูกปิดสนิทแล้ว เลยไป ขึ้นสู่ทางแห่งอบาย บุคคลอื่นใครเล่าที่จะเป็นที่ตั้งแห่งความกรุณาของบุคคลผู้มีความกรุณาเสมอเหมือนภิกษุผู้ทุศีลโทษแห่งความเป็นผู้ทุศีลมีมากอย่างหลายประการดังพรรณนามาฉนี้ อานิสงส์ของศีลสมบัติ ส่วนการมองเห็นอานิสงส์ของศีลสมบัติโดยประการตรงกันข้ามจากประการที่กล่าวมาแล้ว นักศึกษาพึงทราบดังต่อไปนี้ อีกประการหนึ่ง ศีลของภิกษุใดปราศจากมลทินดีแล้ว การทรงบาตรและจีวรของภิกษุนั้นย่อมเป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใส บรรพชาของท่านก็เป็นสิ่งที่มีผล ดวงหทัยของภิกษุผู้มีศีลบริสุทธิ์แล้ว ย่อมไม่หยั่งลงสู่ภัย มีการติเตียนตนเองเป็นต้น เป็นเหมือนพระอาทิตย์ไม่หยั่งลงสู่ความมืดมน ภิกษุงามอยู่ในป่า เป็นที่บำเพ็ญตบะด้วยศีลสมบัติเหมือนพระจันทร์งามในท้องฟ้า ด้วยสมบัติคือรัศมี แม้เพียงกลิ่นกายของภิกษุผู้มีศีลก็ยังทำความปราโมทย์ให้แม้แก่ฝูงทวยเทพ ไม่จำต้องกล่าวถึงกลิ่นคือศีล กลิ่นคือศีลย่อมครอบงำสมบัติแห่งคันธชาติ คือของหอมทั้งหลายอย่างสิ้นเชิง ย่อมฟุ้งตลบไปทั่วทุกทิศไม่มีการติดขัด สักการะทั้งหลายที่บุคคลกระทำแล้วในภิกษุผู้มีศีล แม้จะเป็นของเล็กน้อยก็ย่อมมีผลมาก ภิกษุผู้มีศีลย่อมเป็นภาชนะรองรับเครื่องบูชาสักการะ อาสวะทั้งหลายในปัจจุบันก็เบียดเบียนภิกษุผู้มีศีลไม่ได้ ภิกษุผู้มีศีลย่อมขุดเสียซึ่งรากแห่งทุกข์ อันจะพึงมีในชาติเบื้องหน้าทั้งหลาย สมบัติอันใดในโลกมนุษย์ และสมบัติอันใดในโลกเทวดา สมบัติอันนั้นอันผู้มีศีลถึงพร้อมแล้วปรารถนาอยากจะได้ ก็เป็นสิ่งจะพึงหาได้โดยไม่ยาก อันหนึ่งนิพพานสมบัติ อันหนึ่งนิพพานสมบัติอันสงบ อย่างหาที่สุดมิได้นี้ใด ใจของผู้มีศีลสมบูรณ์แล้ว ย่อมแล่นตรงแน่วไปสู่นิพพานสมบัตินั้นนั่นเทียว บัณฑิตพึงแสดงอานิสงส์อันมากหลายเป็นอเนกประการในศีล อันเป็นมูลแห่งสมบัติทั้งปวง โดยประการดังพรรณนามาแล้วนั่นเถิด เพราะว่าเมื่อบัณฑิตแสดงอยู่โดยประการอย่างนั้น จิตใจก็หวาดเสียว แต่ศีลวิบัติแล้วน้อมไปหาศีลสมบัติได้ เพราะเหตุนั้นโยคีบุคคลครั้นมองเห็นโทษของศีลวิบัตินี้ และมองเห็นอานิสงส์ของศีลสมบัตินี้ ตามที่ได้บรรยายมาแล้ว พึงชำระศีลให้ผ่องแผ้วด้วยความเอื้อเฟื้อโดยประการทั้งปวงเถิด ก็แหละ โดยอธิบายเพียงเท่านี้ เป็นอันข้าพเจ้าได้แสดงแล้วซึ่งศีลอันเป็นประการแรกในปกรณ์วิสุทธิมรรคที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ด้วยมุขะคือศีล สมาธิและปัญญา ด้วยพระพุทธนิพนธคาถานี้ว่า นรชนผู้มีปัญญาเป็นภิกขุมีความเพียรมีปัญญาเครื่องบริหาร ตั้งตนไว้ในศีล แล้วทำสมาธิจิตและปัญญาให้เจริญอยู่ เธอจะพึงถางรกชัดอันนี้เสียได้ ปริจเฉทที่ 1 ชื่อว่าศีลนิเทศ ในปกรณ์วิเศษะชื่อวิสุทธิมรรคอันข้าพเจ้าทำเพื่อประโยชน์แก่ความปราโมทย์แห่งสาธุชนดังนี้